สาวหน้าสาวแฟน
เป็นถิ่นกันดารที่เขา
มันขึ้นว่าไงนะ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
มันเพลงนี้มันจะสนุกตอนสมัยอดีตมีครูเคยเล่าให้ฟังป่ะว่าคนมันจะ
ไม่เคย
มีคนรอรับเพลงนี้โดยที่แบบว่า มีเวลามาเยี่ยมบ้านนะบ้างนะพี่นะแล้วคนจะรับ ฉะนั้นมันจะมีความแบบว่าหากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนะบ้างนะพี่นะ อย่างเงี้ยอย่าให้คอยเจอนะพี่อะไรนะอย่า ครูก็มั่วเนื้อ
มีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะอย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
แสงไฟในเมือง
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง
ดังเนี่ยแค่นี้ไม่ต้องอะไรมาก คือแบบ ลองจิตนักร้องมันมีความอ่อนอ้อนอ่ะพี่จ๋าอย่าไปเลยนะอุ้ยติดนักร้องคนดัง
ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว
เนี่ย เข้าใจใช่ไหมจ่ายตังค์แล้วไม่ได้ตัวเนี่ยไปนั่งดิ้งกับเขาอะเงินเป็นตังค์แต่หนูอะไม่ต้องจ่ายเยอะได้ด้วยเนื้อออกมาในเนื้อผักคือผู้หญิงแบบไหนที่แบบว่าอย่าพาคนอื่นมาแต่ถ้าพามาได้อย่าให้สวยเกินมันเป็นคนซื้อ มากๆอ่ะแล้วก็มีจริตของเขาอยู่เงี้ย มัน กินไข่ดาวคือมันต้องมีจริตของสาวบ้านที่ดึงผู้ชายกลับมาได้อ่ะ โค้งโค้งใช่ไหม
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
บ้านทุ่ง ที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
เนี่ยเนื้อไว้ระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงิน
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ได้เท่าไรแล้วพี่ ยมมาป่ามีพ่อของพี่หวังหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ
นึกออกไหมคะ
ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้
จะได้ไหมคือมันอ้อนอ่ะมันอ้อนมีเวลา
พี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้อง
ซื้อผ้าตาตานึกออกไหมเข้าใจซื้อผ้าตาตาใช่ไหม มีดอกมีดวงอ่ะซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ
นะอย่าให้รอเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อยากมีเสือไหมมันอ้อนเข้าใจนะพี่นะ นะคะมันจะไม่ได้แบบมันจะไม่ได้เศร้าแบบพี่อย่านั่งคิดอะไรเงี้ยมันจะแบบพี่มันงี้นะพี่ไปอย่างนั้นนะทางนี้ดีกว่านะทางนั้นไม่ดีหรอกแต่ยังไงกลับมาคือนะพี่อยากมีเสื้อใหม่อ่ะอยาก ได้ ไหนลองดิ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
ยืน
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง
ลองยืนให้เสถียรก่อนยืนให้เสถียรก่อน
ทุ่มเงิน ทุ่มเงิน
ไม่กลางขาในเนี้ยมันจะเป็นใกล้ขาใกล้นิดหนึ่งแล้วก็มืออย่างเงี้ยแล้วก็คือให้เต้นแค่เนี้ยลองแค่
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่งอย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว
นะ
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ได้ยินไข่ดาวเนี่ยเราไม่ได้ happy กับเขาไปได้กินนะเมื่อกี้หนูร้องเหมือนแบบได้กินไข่ดาวสด
ใช่ใช่
มันคือได้กินไข่ดาวสดสดขาวหอมฟุ้งอย่าลืมผักบุ้งอะไร
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงขั่วเจอสาวงามทรง
บ้านทุ่ง แล้วเวลาเล่นเนี่ยเล่นแค่นี้
สาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว
ใช่ถ้าเล่นเอมอย่าเล่นหักแขนเป็นศอกอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่าเอาจักรแลไว้ใกล้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้คือถ้าเล่นอย่างนี้เล่นข้างหน้าได้เล่นข้างหน้าได้แต่อย่าเล่นอย่างนี้ถ้าเล่นออกข้างๆเอ็มดูครูนะว่าเห็นไหมว่ามันอึดอัด ถ้าเล่นก็แบบอย่างนี้ไม่เอานี่อย่างเงี้ยพวกนี้
เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวด้วยนะ
ใช่มันจะแบบหน่อยนะพี่จริงๆหนูเป็นห่วงเก็บเงินได้เมื่อไหร่เหรอจ๊ะเนี่ยลุงมาก็มีพ่อพี่บ่น
คนหาเมื่อไหร่จะกลับบ้านนา
นะ